สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สงครามยูเครนนะครับเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับถึงความเป็นศัตรูปฏิปักษ์ต่อกันนะครับของรัสเซียและองค์การเนโตที่นำโดยสหรัฐนะครับ และไม่ควรมีชายแดนติดต่อกันนะอย่างยิ่งเลยนะครับของทั้งสองฝ่ายเพราะว่ามันเพิ่มความเสี่ยงนะครับของการปะทะกันโดยตรงของรัสเซียกับเนโตในอนาคต สงครามยูเครนนะครับจึงเกิดขึ้นมาเพราะว่าการข้ามเส้นแดงของปูตินนะที่เขาต้องการนะครับให้ยูเครนเนี่ยวางความเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ตะวันตกและเนโต และต้องไม่เข้าเป็นสมาชิกของเนโตนะครับซึ่งจะทำให้เนโตเนี่ยประชิดชายแดนของรัสเซีย เป็นระยะทางที่ค่อนข้างยาวมากนะครับ และเมื่อสงครามยูเครนระเบิดขึ้นเนโตก็ยังไม่ยุตินะครับการกระทำเช่นนั้นนะครับ ยังคงพยายามนะที่ขยายมาทางตอนออกนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับก็ได้รับนะครับประเทศฟินแลนด์นะเข้าเป็นสมาชิกนะครับของเนโตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังคงหนุนหลังยูเครนต่อไปนะครับในการต่อสู้กับรัสเซียนะครับมาจนถึงขณะนี้นะ พูดง่ายคือยังไม่มีแผ่วนั่นเองนะทางตะวันตกนะที่มุ่งหมายจะ เรียกว่าจำกัดนะจะกำจัดรัสเซียเนี่ยนะครับก็ยัง มีทิศทางและก็ท่าทีเช่นนี้นะครับ ทำไมรัสเซียไม่ไว้วางใจพวกตะวันตกนะจึงเตรียมพร้อมนะครับกับสงครามใหญ่ในอนาคต หลังจากที่ฟินแลนด์นะครับซึ่งมีนะชายแดนที่ยาวมากนะครับติดต่อกับรัสเซีย ได้เข้าเป็นสมาชิกของเนโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งเชื่อได้ว่าหากความเป็นปฏิปักษ์นะครับของทั้งสองฝ่ายเนี่ย นะยังไม่จบลงนะครับ นะด้วยข้อตกลงหรือสนธิสัญญาใดๆแล้วเนี่ยนะครับ นะหากยังไปตาม เส้นทางเนี่ยนะครับ ส่วนตัวนะครับเชื่อว่าไม่เกิน2ปีเนี่ยนะครับนั้นเราน่าจะเห็นนะการเผชิญหน้าโดยตรงนะครับ นะสงครามรัสเซียกับตะวันตกเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับในที่สุดนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าปูตินก็ขีดเส้นแดงไว้ชัดเจนนะ ก็ทางตะวันตกก็ไม่ยอมแผ่วพูดง่ายก็คือยังพยายามข้ามเส้นแดงของ รัสเซียซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ซึ่งถ้าเช่นนั้นเนี่ยมันก็ยากอยู่ เพราะรัสเซียก็ห่วงความมั่นคงปลอดภัยของตัวเองนะหากเจอเนโต้รุมเข้ามาเนี่ย เขาเป็นไม่ได้นะครับไม่เกิน2ปีเนี่ยอาจจะเผชิญหน้ากันโดยตรงของทั้งสองฝ่ายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ